ถ้าวันนี้แฟนของคุณเนี่ยกำลังคลั่งรัก แต่คุณต้องการทำให้เขากลับมารักเรา กฎข้อที่หนึ่งครับ คุณต้องวางเกมครับ ให้สองคนนี้เขาต่อยกันเองบนสังเวียน ไม่ใช่หน้าที่คุณครับ ที่คุณจะต้องลงไปบอก เอ้ยเนี่ยนี่คือแฟนของฉันนะแกมาแย่งทำไมไม่ได้ครับ คุณต้องวางเกมให้เขาต่อยกันบนสังเวียน แต่คุณอยู่ด้านนอกครับ รอชนะครับสองคือการหยุดตามก่อน ห้ามทักคนใหม่ไปด้วย หรือห้ามทักแฟนคุณไปด้วย ห้ามเด็ดขาดเลยครับ ห้ามขยับไปหาเขาครับ ห้ามง้อ และห้าม no contact ครับ เพราะถ้าใครทำแบบนี้ ทุกอย่างมันจะยากมากกว่าเดิมเหมือนยิ่งดิ้นยิ่งมัดนะครับ ยิ่งดิ้นยิ่งแน่นอย่าทำแบบนี้เด็ดขาดสามครับ การไม่ลบรูปคู่ระหว่างคุณกับแฟนครับ ไม่ลบครับ ปล่อยภาพเหล่านั้นเอาไว้แบบนั้น เพราะคนคนหนึ่งที่เป็นแฟนใหม่ของคุณ เขาก็แค่อยากรู้ครับว่าแฟนเก่าของแฟนของผู้หญิงคนนี้หรือของผู้ชายคนนี้มันเป็นใครเขาจะตามมาสืบ พอตามมาสืบก็ตามมาเห็นครับ พอตามมาเห็นก็เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดความเจ็บปวดครับ ตามมาเห็นก็เกิดความรู้สึกกินแหนงแคลงใจครับ ตามมาเห็นก็เกิดความรู้สึกว่าความเสน่หาในตัวของแฟนคุณจะลดน้อยลงทันทีสี่ครับ การละลายกำแพงในใจแฟนคุณครับ วันที่แฟนของเราเนี่ยมาขอลดสถานะ ขอเลิกขออะไรก็ตามแต่สิ่งที่คุณต้อง action คืออะไร การบอกว่าฉันเข้าใจ สิ่งที่คุณต้องบอกคือเข้าใจครับ สิ่งที่คุณต้องบอกคืออะไร เห็นด้วย สิ่งที่ต้องบอกคือฉันก็มีส่วนทำให้เรื่องนี้เนี่ยมันแย่ครับ คุณต้องบอกว่าคุณเห็นด้วย สิ่งนี้จะทำให้อีกฝ่ายมันวางอีโก้ลง มันวางอาวุธลงที่มันมองว่าคุณเป็นคนแย่ มันมองว่าคุณเป็นภัยร้าย มันมองว่าคุณเป็นคนไม่ดี มันมองว่าคุณเป็นคนทำให้มันเจ็บปวด มันจะเริ่มลดทอนความโกรธลงมา อีโก้ที่มันแบบสูงอย่างกระตึกนะครับ มันจะลดลงมา ถ้าคุณบอกว่าคุณเข้าใจและคุณเห็นด้วยครับ สิ่งนี้จะไม่สร้างความบาดหมาง ฉะนั้นในอนาคตมันจะเป็นโอกาสในการกลับมาคบหากันได้ง่ายกว่า แต่ถ้าวันนี้คุณสร้างความบาดหมาง คุณด่า คุณทักไปหามือที่สาม ทักไปหาแฟนเก่ามือที่สาม ทักไปหาสามีเก่ามือที่สามนะครับ ทักไปหาเมียเก่ามือที่สามต่างๆ คือคุณไปกวนน้ำให้คุณครับ และมันทำให้ทุกอย่างยิ่งแย่ไปมากกว่าเดิม ไม่ว่าจะเลิกกันอย่างไร แต่จงเว้นระยะห่างให้มีโอกาสได้กลับมาคบกัน ไม่ใช่เขาขอเลิกแล้วมันมันเป็นการทะเลาะกัน เป็นการประจานกัน เป็นการทำให้ทุกอย่างมันบานปลาย มันจะกลับมาคบกันยากครับห้าครับ ในระยะนี้ครับ คุณจะต้องโชว์การพัฒนาชีวิตครับ บวกกับการมีคู่แข่งครับ การพัฒนาชีวิตหมายความอะไรครับ คุณต้องโชว์ชีวิตอันเป็นขาขึ้นของคุณอยู่ตลอดเวลา ในการโชว์ลงไปบนโซเชียลมีเดียไม่ว่ามันจะบล็อกหรือมันจะไม่บล็อกต่างๆพวกนี้ คุณต้องโชว์ครับ แต่มันจะไม่ได้ผลก็ต่อเมื่อ ไอตอนที่เขาขอเลิกอ่ะ คุณง้อ คุณไม่อยากเลิก คุณขอโอกาส มันจะไม่ได้ผล แต่ถ้าตอนที่เขาขอเลิก คุณไม่ได้ตื้อไม่ได้ง้อไม่ได้ขอโอกาส แต่ในขณะเดียวกันยังมีท่าทีการแสดงความเข้าใจ สิ่งนี้จะทำให้อีกฝ่ายไม่โกรธ ไม่มีกำแพงในใจไม่มีไม่วางอีโก้กับคุณ นะครับพอเขาไม่วางอีโก้กับคุณเนี่ยความโกรธไม่มี คือมันจะวางใจเป็นกลางมากขึ้นครับ ในระยะที่ห้าคือโพสต์โชว์การพัฒนาชีวิต บวกกับการมีคู่แข่งเช่นไรครับ การปาร์ตี้ บวกกับการถ่ายภาพกับเพศตรงข้ามครับ โชว์ชีวิตก้าวหน้าของคุณครับ ความสัมพันธ์นี้คุณจะกลับมาพลิกสถานะได้เมื่อไหร่ คือวันที่เขา คือสองคนนี้มันอาจจะมีปัญหากันเองครับ มันจะอาจจะบ่นกลด่าก็ตามแต่กันเองครับ แต่พอมนุษย์เนี่ยพอรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันมีปัญหาสิ่งเดียวที่มนุษย์จะทำคือหันหลังกลับ หันหลังกลับมามองคุณทันทีครับ และพอหันหลังกลับมาเนี่ยคุณกลับกลายเป็นคนที่เลอค่ากว่าเดิม กลับกลายเป็นคนที่ดูดีมากกว่าเดิม กลับกลายเป็นคนที่ไม่เหมือนเดิม ทำให้คนรู้สึกว่าคุณน่ะน่าสนใจกว่าเดิมครับ แต่คนที่เขาหันหลังกลับมาแล้ว ทักกลับมาแล้วคุณรีบตอบ ขอเงินก็ให้เงินขอทองก็ให้ทองขอโอกาสการสนับสนุน คุณประเคนให้เขาหมดทุกอย่าง คุณจะกลายเป็นของตายเหมือนเดิม ในวันที่เขาเริ่มกลับมาโฟกัสคุณ คุณต้องแสดงทีท่าอาการที่ไม่ได้เล่นด้วยครับ สิ่งนี้จะทำให้อีกฝ่ายไม่อยากแพ้ แต่ถ้าเขาหันหลังกลับมาแล้ว แล้วคุณก็ดูแสดงทีท่าอาการดีอกดีใจใจเต้นเนื้อสั่นนะครับ ที่เขากลับมาคุณจะแพ้เหมือนเดิม คือคุณสังเกตว่าพอแฟนเก่าทักมาแล้วคุณตอบเนี่ยเขามักจะดองแชทคุณ แล้วคุณก็ทำอะไรไม่ถูกก็ยกเลิกข้อความ แล้วก็ส่งไปใหม่ เอ๊ะเขาก็ไม่ค่อยอ่าน อ่านก็ตอบแต่สติกเกอร์ คุณก็พยายามจะคุยต่อ แต่มันก็ตอบแค่สั้นๆ คือความสัมพันธ์มันเชื่อมไม่ติดครับแบบนี้ เรื่องนี้จงไปทบทวนอยู่ในคอร์ส สั่งจิตแฟนเก่าครับ และคอร์สกำจัดมือที่สามครับ